ทำไมคุณไม่แต่งงานใหม่ มีชีวิตใหม่ มีชีวิตที่ดี ให้คุณแม่เขาได้รู้ว่าเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมามันทำอะไรคุณไม่ได้เลย มันไม่ได้มีผลกับชีวิตของคุณ
ฉันก็อยากมีชีวิตที่ดีนะ แต่ผู้ชายที่ไหนเขาจะอยากแต่งงานกับผู้หญิงที่มีลูกให้เขาไม่ได้ล่ะ พวกมันทำลายชีวิตฉันไปหมดแล้ว เอาไว้ลูกเธอตายก่อนแล้วกันนะ เธอถึงจะมาบอกฉันว่าเธอรู้สึกยังไง ฉันจะไม่ยอมหยุด จนกว่าพวกเลิศวราจะย่อยยับ
20,000 ล้านค่ะ เราจะซื้อ CA ที่ 20,000 ล้าน
แล้วเธอมาบอกเรื่องนี้กับฉันทำไม มันควรจะเป็นความลับที่เธอเก็บไว้ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ แต่ที่ฉันบอกคุณ เพราะฉันต้องการให้คุณยอมแพ้ และล้มเลิกความคิดที่จะซื้อ CA ซะ
แล้วถ้าฉันไม่หยุดล่ะ
ฉันจะเป็นคนหยุดคุณเอง